ช่วงนี้ค่ะได้เวลาไปเรียกรอยยิ้มยามเช้ากับคุณจักรเพชรกุลทองแล้วค่ะ
ครับหลายคนบอกว่าชอบมากเช้าๆแล้วก็มีรอยยิ้มแบบนี้จะได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานเนี่ยที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ ใช่วันนี้มีมุกนะคะ การซักผ้าแล้วได้ iPhone
หืม
ซักอย่างไรอ่ะ <laughs> ไปติดตามในช่วงแก๊กๆค่ะ
ครับ
สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากในช่วงแก๊กแก๊กนะครับ แก๊กแรกวันนี้ไปที่จังหวัดราชบุรีครับเป็นข่าวดีของพ่อบ้านแม่เรือนที่ชอบซักผ้าครับเพราะว่าซักไปซักมาอาจจะได้ iPhone เป็นของแถมครับ
แค่เห็นป้ายก็รู้ว่าร้านเนี้ยเอาผ้าไปซักแล้วจะสะอาดขนาดไหน ยิ่งได้เห็นป้ายข้างในก็ยิ่งอยากรีบเอาไปซักในตอนนี้เลย ก็ดูดิหยอดเหรียญซักผ้าแค่ 20 บาท ยังได้ลุ้น iPhone 6 ราคา 20,000 บาทเป็นของแถม เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของกิจการหยอดเหรียญซักผ้าในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีที่ใจปล้ำจริงๆนายชัชวาลรัตนบุญบารมีเจ้าของร้านเขาบอกว่างานเนี้ยไม่ได้หวังกำไรหรือลูกค้าเพิ่มขึ้นแค่อยากให้คนรายได้น้อยได้ร่วมสนุกมีรอยยิ้มก็เลยแจกหนักแจกจริงสมนาคุณสำหรับคนที่ขี้เกียจซักมือเอ้ยสำหรับคนที่ชอบหยอดเหรียญซักอัตโนมัติ
Okay.
ก็แหม ใจถึงพึ่งได้ขนาดเนี้ยสมกับเป็นเจ้าของร้านตู้ซักผ้าสะอาดวิงวิงและร้านกาแฟแฟฟุ้งฟิงจริงๆเลยนะฮะเนี่ย
ใครอยากได้ iPhone 6 จะอยู่เชียงใหม่หรือสุไหงโกลกก็ลองเอาผ้าไปหยอดเหรียญที่ราชบุรีดูก็แล้วกันนะครับแก๊กต่อไปครับเป็นเรื่องราวชีวิตของคนไทยในต่างแดนที่อาจจะต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมาก่อนครับ
เป็นคนไทยในต่างแดนที่สำนึกรักบ้านเกิดเป็นอย่างมากก็ดูเพลงที่ฟังดิมนต์รักฤดูร้อนของสุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติเลยนะฮะเนี่ย โอ้โหเกือบอนิจจังชนจังๆไปแล้วนะเนี่ยก็ดูคันข้างหน้าดิจู่ๆก็ทิ้งรถปล่อยให้เป็นไปตามกรรมแบบนั้น เพราะดีไม่มีใครเป็นอะไร โดยเฉพาะคนไทยคนนี้ที่โชคดีได้ฟังเพลงลูกกรุงจนจบเพลงเลยนะฮะ เนี่ย
โชคยังดีครับที่คนไทยคนนี้มีสติอยู่ตลอดเวลาครับก็เพราะว่าได้ฟังเพลงลูกกรุงของคุณอาสุเทพเป็นเพื่อนนั่นเองนะครับแก๊กสุดท้ายครับจากชีวิตของคนไทยในต่างแดนคราวนี้ไปดูพ่อครัวคนไทยที่หากินกับชาวต่างชาติกันบ้างครับเขาจะโชว์การสาธิตทำผัดผักบุ้งที่ว่าไฟแรงที่สุดในครั้งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ
You know water spinach, yeah? Or morning glory. Okay, you can prepare, okay, when I count.
เป็นพ่อครัวคนไทยที่กำลังจะโชว์ผัดผักบุ้งไฟแดงให้ชาวต่างชาติได้ร้องว้าวโอ้เย่
Okay. 1, 2, 3.
โอ้โหสมกับเป็นผักบุ้งไฟมาหมักไหม้หมดแล้วนั่นน่ะใครก็ได้ช่วยดับไฟแล้วช่วยที
Okay. I don't know if this is part of the.
ถ้าไฟจะแรงทะลุหลังคาแบบเนี้ยคุณชาคิดครับคุณชาคิดครับคงต้องยกให้เป็นเชฟกระทะไหม้ไฟมุงหลังคามาใหม่เลยนะครับ โอ้
Okay. I don't know if this is part of the. Yeah, you want some help?
ไฟแรงแบบนี้ว่ากันว่าร้านนี้เปิดได้แค่วันเดียวครับที่เหลือปิดซ่อมหลังคามุงจากใหม่ครับและทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กๆวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ